สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หมูพะโล้ไข่พะโล้กำลังมาแรง ทนกระแสไม่ไหวก็เลยจะชวนเพื่อนๆทำพะโล้หมูสามชั้นกันค่ะ เมนูนี้ทำทานได้ตลอดไม่เบื่อจริงๆเลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าสูตรนี้เนื้อหมูนุ่มเด้งละลายในปาก ส่วนไข่พะโล้นี่เขาจะมีความเป็นยางมะตูมอร่อยมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากต้มไข่กันก่อนเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยเกลือจะช่วยให้เปลือกไข่ปอกออกง่ายค่ะ หลังจากที่ต้มเสร็จ พอน้ำเดือดจัดให้ใส่ไข่ลงไปต้ม เพื่อนๆจะใช้เป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะคะ เราจะใช้เวลาต้มทั้งหมด 8 นาทีค่ะ เพื่อนๆอย่าต้มนานกว่านี้นะคะ ไม่เช่นนั้นไข่เขาจะสุกจนเกินไปไม่เป็นยางมะตูมค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบไข่สุกๆเลยเนี่ยก็สามารถต้มนานกว่านี้ได้ก็คือ 10 นาทีขึ้นไปค่ะ หลังจากที่ต้มจนครบ 8 นาทีแล้วซันจะรีบนำขึ้นมาน็อกในน้ำอุณหภูมิห้องแล้วก็ปอกเปลือกเตรียมไว้นะคะซันจะใช้ทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดรวมกันเลยค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยให้บีบซีอิ๊วดำใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ ให้ซีอิ๊วดำเคลือบตัวไข่ให้ทั่วนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อน จากนั้นเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหมูสามชั้นนี่ให้เพื่อนๆหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ อย่าเล็กจนเกินไปเพราะว่าเราจะใช้วิธีตุ๋นให้เปื่อยหรือว่าต้มนาน เขาจะหดตัวลงอีกค่ะ แล้วก็ซันมีความรู้สึกว่าถ้าหั่นเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยค่ะ เวลาตุ๋นออกมาเปื่อยๆ เราจะเคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็มีความนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยดีค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมเครื่องสามเกลอกันนะคะ ก็จะมีกระเทียมจีน หรือว่าใครจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะคะ แล้วก็รากผักชีพริกไทยค่ะโขลกทุกอย่างรวมกันให้พอละเอียดค่ะ ละเอียดประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปผัดให้หอมค่ะ เทน้ำมันพืชลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดในหม้อที่ใช้สำหรับต้มพะโล้เลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนมีกลิ่นหอม แล้วก็สามเกลอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสวย เราก็นำหมูสามชั้นลงไปผัดคลุกเคล้าต่อค่ะ สามเกลอจะช่วยทำให้หมูพะโล้ของเรามีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูเขาจะมีความเต่งตึงขึ้น จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ความหวานกำลังพอดีเป๊ะเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครที่ติดหวานหน่อยก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำตาลได้ค่ะ ต่อไปก็เติมเกลือป่น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ สำหรับซีอิ๊วดำเพื่อนๆต้องระวังนะคะ อย่าใส่เยอะจนเกินไป ไม่เช่นนั้นพะโล้ของเราสีอาจจะเข้มเกินไปได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวซันจะลงไว้ให้อีกครั้งในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ พอเราผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงต่างๆจนเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปค่ะ ก็จะมีอบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมค่ะ เราจะปิดฝาเคี่ยวทิ้งไว้ด้วยไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือจนกว่าเนื้อหมูจะเปื่อยดีค่ะ และระหว่างที่เคี่ยวถ้าน้ำแห้งจนเกินไปเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ หลังจากที่เคี่ยวมาครบเวลาเราก็นำไข่ที่เคลือบซีอิ๊วไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ 2-3 นาที อย่านานกว่านี้นะคะ ไม่เช่นนั้นไข่เขาจะสุกเกินไปไม่เป็นยางมะตูมค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าใครที่ชอบแบบสุกๆ ก็สามารถต้มนานกว่านี้ได้ค่ะ พอครบ 3 นาทีแล้วก็ปิดแก๊สตักใส่ชามจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมพะโล้น่าทานมากๆเลยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แล้วก็แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ ทานคู่กันอร่อยเข้ากันมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ดูนะคะ ตัวหมูสามชั้นเขาจะเปื่อยมากๆ แล้วก็ดูนุ่มเด้งมากๆเลยค่ะ อร่อยนุ่มชุ่มฉ่ำละลายในปากเลยค่ะ ส่วนไข่พะโล้เขาจะมีความเป็นยางมะตูม ดูน่าทานมากๆ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ